ทีนี้คนไข้ที่ยังต้องทำอีกนิดนึงก็คือเขาเรียกฐานจมูกนะ
ยัง
ข้างฐานจมูกกับร่องแก้มเนี้ยเราสามารถ
กระดูกมันถอยหลังไปเนาะ
กระดูกมันทรุดเพราะฉะนั้นเราต้องเติมตัวฐานจมูกเพื่อดันเขาขึ้นมา
ข้างหน้า
อ่า
ทำได้เลยไหมคะ
ทำได้เลย
งั้นทำเลยก็ได้
ทำได้
ก็จะชาที่ปากนะคะ
ก็จะอาปาก
ตำแหน่งนี้เจ็บสุดไหมบีเนาะเราต้องบอกคนไข้ว่า
ใช่
<laughs> จะเจ็บกว่าที่เคยฉีดมานะ
ฉีดแล้วร่องแก้มจะตื้นขึ้นเยอะมากๆเลยเดี๋ยวทำให้ดูทีละข้าง
นี่ก็จะเป็นอีกเทคนิคที่เรายังไม่ถมร่องแก้ม
เอาเข็มคมสีน้ำเงิน
เราทำส่วนอื่นได้เราทำก่อนอย่าถมลงไปนะคะ
เข็มไป
อันนี้จะเป็นเข็มแหลมนะคะซึ่งก็ต้องระวังนะคะ ตอนนี้หมอบีกำลังฉีดเข้าฐานจมูกที่เป็นกระดูกทรุดใครอยู่ที่บ้านลองเอามือคลำๆข้างจมูก ข้างปีกจมูกดูซิว่ามันจมไปเยอะไหมนะคะอันนั้นคือเป็นอาการของกระดูกโครงหน้าทรุดไหนลองยิ้มให้ดูหน่อยค่ะด้านนี้เห็นไหมว่าร่องแก้มพับน้อยกว่าด้านนี้
เห็นไหม
ความมีอายุของเราคือเราอย่าให้ร่องแก้มกับร่องน้ำหมากมาเชื่อมกันถูกป่ะ เราทำให้เรามันอาจไม่หาย 100% แต่สังเกตว่า2เส้นนี้มันจะไม่เชื่อมกัน
อันนี้หมอยังไม่ได้ฉีดร่องแก้มนะครับดันเฉพาะฐานอย่างเดียวนะเพราะเป็นจุดในการยก
แก้ที่กระดูกยังไม่ได้ถมตามร่องเลยก็ดีขึ้นแล้วฉะนั้นหมอถึงบอกว่า
เห็นไหม
อย่าเพิ่งไปถม
ร่องแก้มดีขึ้นด้วย
แก้ไขลึกๆก่อน ถ้ามีชั้นลึกให้แก้ที่ชั้นลึกนะคะ